กลับมาแล้วค่ะ ช่วงที่ สอง ของรายการ Only the Lonely ค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญมานั่งอยู่ใกล้ ๆ แล้วค่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะได้พบกันค่ะ ก็ต้องขอแวะขอบคุณ Glamour Hair Care รู้ครบเครื่องเรื่องผมสวยที่ดูแลผมให้กับพิธีกรของเรา พร้อมทั้งเผื่อแผ่ให้คุณผู้ชมทางบ้านในวันที่จัดสดด้วยนะคะ ด้วย Gift Voucher มูลค่าสูงสุด ห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ และ Lonely Talk ตลอดเวลาเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงต่อไปนี้นะคะ เราจะคุยกับน้องๆ หนุ่มสาวชาวยัง PAD ค่ะ เขาจะมาเล่าประสบการณ์จริง เจ็ด ตุลาทมิฬให้เราฟังนะคะ วันนี้ Only the Lonely ยินดีต้อนรับคุณกมลพรวัฒนเวชหรือตุงติง และคุณสิริพลเคารพธรรมหรือคุณเต้ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะตกลงคนไหนตุงติงคนไหนเต
ก็เดี๋ยว อ่านี่หลง
้
ตัวนี้
ติง
อ่า
ตุงติ่งนี่เต้ครับ
เต้นะคะค่ะเดี๋ยวพี่โยจะขอถามคำถามก็ผัดกันตอบแล้วกันนะคะไม่ทราบว่าน้องทั้งสองคนนี้เป็นคนจังหวัดอะไรบ้างคะ
ตุงติกเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อ้
เต้เป็น
เย้
า
คน
ยินดี
ว
เอออ้าวบ้านเดียวกับพี่ฮอน
ต้อนรับน้องอุตรดิตถ์ พี่ก็อุตรดิตถ์
เหมือนกันใช่ไหม แล้ว
ค่ะ
ของเต้จากจังหวัดชัยนาทครับ
น้องเต้ครับ อืม
อ่า ค่ะแล้วไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรคะ
พ่อเป็นทหารค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เป็นอาจารย์
อ๋อ
อืมค่ะ
อืม
ของเต้คุณพ่อคุณแม่ประกอบธุรกิจส่วนตัวทั้งคู่เลยครับ
แล้วหนุ่ม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรียนเรียนอะไรกันที่ไหนยังไงคะนี่ถามแบบอาจารย์เลยไหม
ถาม เขาคิดว่าเขาจะถามเรื่องอะไรนะ
มา
อืม
ดรปุ้ยจะถามแบบอาจารย์
จะถามเรื่องเรียนก่อน
ถามเรื่องเรียน
ก่อน
ติ่งติ่งเรียนเอ่อมหาลัยศรีปทุมคณะนิติศาสตร์ปีสามค่ะ
ค่ะ จริงๆเขาจำตัวเองได้
ของ
เพราะตัวเองขึ้นเวที
นะคะ อ๋อ
ทั้งมัคควานทั้งที่ทำเนียบประชาชนน่ะจำ
เออใช่ใช่
แล้วน้องเต้ล่ะคะ
ได้เพราะเขาหน้าตาน่าเอ็นดู
ส่วนของเต้เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับปีสามครับ
ค่ะ ม
มเกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรใช่ไหมคะ
นี่น้องเต้พี่เห็นน้องเต้บนเวทีพี่คิดว่าน้องเต้เรียนนิเทศหรือวารสาร
ค่ะน้องเต้
อ่า
ไม่คิดเลยว่าเรียน
เราก็เห็น
ทรง
ไม่
บ่อย
ผม
วิศวะ
และเมื่อสัก
ใช่ไหม
เราจะจำทรงผมทรงเนี่ยหนามทุเรียนเขาได้ค่ะ
ครู่นี้ เห็นเห็นทรงผมน้องเขากันเออ
อืม
ไม่ใช่ทำไมเพราะเพราะไหมคะน้อง
อ๋อ
ค่ะ
สาวเรียนวิศวะ
อืม
เกษตรเหมือนกัน
อืมค่ะ
อ๋อ
เพิ่งขึ้นปีสอง
ค่ะ
อ๋อเป็นรุ่น
อ่า
คิ้วอย่างนี้ไหม
อ๋อ
น้อง รุ่นน้องเต้
ไม่เลย
ไม่เลยใช่ไหม
จะป๋อมแปมมาค่ะ
อ่าอ่าจำได้จำได้
อ่า นั่นน่ะออกจะเรียบเรียบมาเชียว
เรียบมาเลยค่ะ
ตายแล้ว
แล้วแล้วสองคนนี้มีพี่น้องเยอะไหมเนี่ย
ค่ะ
ของเต้เป็นลูกคนกลางครับมีพี่สาวกับน้องสาว
ค่ะ
ค่ะแล้วน้องตุงติ่งล่ะครับ
ก็คือสามคน
เอ้ยล่ะคะ
ค่ะติ่งติ่งก็เป็นลูกคนที่สองค่ะมีพี่ชาย
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วที่บ้านที่บ้านเขารู้เรื่องพันธมิตรกันบ้างไหม
โหยทราบดีอะค่ะเพราะว่าแม่นี่จะเป็นคนแบบว่ายัดข้อมูลใส่ตอนแรกตอนแรกจะรู้สึกแบบว่า เอ๊ะทำไมอะคนอื่นก็ชอบทักษิณอะไทยรักไทยตอนนั้นแบบว่า
ค่ะ
ค่ะ
ยังเรียนอยู่ที่อุตรดิตถ์อยู่นะคะ
อืม
อืม
เอ๊ะแม่ก็
เอออุตรดิตถ์นี่
ใช่อะมันจะมี
ที่ที่โหโหคุณรสนาคนแรกเลยเนี่ยใช่ไหม
เอ่อสสกิษ
ค่ะ
ใช่
ณาอะไร
เจ
นฤมล
อย่างนี้
นฤมลน่ะอืม
ค่ะเจน
ใช่
เจ
นฤมล
ใช่
นั่นน่ะค่ะ
สิริวัฒน์เมียชัยภักดิ์
อ่าสิริวัฒน์ใช่ใช่
จำไว้ค่ะ
ค่ะ
พวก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 ที่การเป็นสสสวนี่เขาถ่ายทอดกันทางการสืบพันธุ์กลุ่มเนี้ย
ช่วยกันจำ ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
นะ อืม
ค่ะแล้วไง
ค่ะ
แล้วแบบ
ใช่ไหม
ต่อคะ
ก็เลยแบบรู้สึกแบบทำไมทำไมแม่ถึงไม่ชอบคือที่บ้านเนี่ยแม่จะเลือกแบบขอโทษนะคะไม่ได้ฝ่ายไหนนะคะแต่
ใช่
ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยจะเลือกประชาธิปัตย์มาตลอดแต่พอแบบมีสิทธิ์ใช้เออใช้สิใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเนี่ยก็เลือกประชาธิปัตย์นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ก็พอมี เอ เอส ที วี อะไรเงี้ยก็จะดูเอ
ค่ะ
เอส ที วี ตลอดก่อนก่อนที่จะมาเรียนกรุงเทพนะคะช่วงนั้นจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงแบบรอเรียนนะคะ
ตลอด ค่ะ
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 รอเรียน
รอที่จะขึ้นมหาลัยก็จะ
ค่ะ
อ่า
ดูแล้วก็จนเอ่อมาขึ้น มาขึ้นมาเรียนเอ้ยลงมาเรียนที่กรุงเทพ
มาคนเดียว
ค่ะ
ค่ะมาเรียนที่มาเรียนที่นี่คนเดียวก็
ค่ะ
อืม อยู่หอ
อยู่หอคนเดียว
ค่ะ
อ่า
ก็เปิดเน็ตดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วจนตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าร่วมอะไรเมื่อเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ
ตอนช่วงนั้นจะเป็นแบบรับน้องอะไรอย่างนี้เป็น
ค่ะ
กิจกรรมเยอะอืม
ใช่ แล้วก็เริ่มมาสนใจเริ่มเริ่มมาจริงๆก็ ตอนเออที่ว่านปกบุกมาตีพันธมิตรอืม
ค่ะจุดนั้น
ค่ะ
เออเป็นจุดเป็นจุด้ที่วัยรุ่นเขา
รับรับไม่ได
เขาจะ
วัยรุ่นมา
ใช่
เขาจะรู้สึก
ค่ะ
เอ่อวันที่ยี่สิบหก
มาก ค่ะเขา
ใช่ไหม
ค่ะแล้ว
จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาเป็นวัยรุ่นน่ะ ทำไมเขาไม่ออกมา ปล่อยให้ลุงป้าน้าอาแก่ๆกันอย่างเงี้ย มาปกป้องมากู้ชาติกัน
อืม อืม
ค่ะน้องเต้ค่ะ
มาน้องเต้บ้าง
ส่วนของเต้เองเต้ตั้งแต่เริ่มที่คุณสนธิจัดรายการนะครับแล้วโดนปลด
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณแม่จริงๆคุณแม่เป็นคนติดตามเมืองไทยรายสัปดาห์ตั้งแต่แรก
เมืองไทยรายสัปดาห์ที่ช่องเก้า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอโดนปลดเนี่ยคุณแม่ก็สงสัยแล้วก็ถามเราพอดีเราเราเป็นเด็ก
อืม
ผมไปเรียนนครสวรรค์เนี่ยครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยถามว่าเอ้ยเนี่ยลองไปถามซิว่ามันเป็นยังไงมายังไงทำไมถึงหายไป
อืม
อืม
และได้มีโอกาสคือทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมต้องมาเรียนที่กรุงเทพ
อืม
ค่ะ
ก็คือมาเรียนพิเศษที่กรุงเทพแล้วก็วันอาทิตย์ก็กลับไปเรียน
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มาเจอที่สมัยนั้นเขาเรียกม็อบคุณสนธิที่จัดตรง
สวนลุม
เออสวนลุมใช่
สวนลุ
ค่ะ
ตรงนั้นนะครับ
มค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาคือตอนนั้นคุณแม่ไม่รู้ว่าเรามาที่นี่คือ
ค่ะ
ตอนนั้นยังแอบอยู่คิดว่าคุณแม่ไม่ไม่สนับสนุนอะไรเงี้ยแต่พอ
อืม
พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่เป็นตัวตั้งตัวตีของที่บ้าน
ค่ะ
แล้วที่บ้านทุกวันนี้ก็
เป็นแม่ยก
ที่บ้านทุกวันนี้คือไปไหนคือไม่ไม่ไม่อายใครก็พกมือตบติดตัวทุกวัน
ค่ะ
อุ้ยเหมือนกัน
ใช่คือไปตลาดอะไรเงี้ยคือแถบแถบจังหวัดบ้านผมจะแบบคือเขายังไม่รับข้อมูลอย่างเหมือนเราเงี้ยเขาจะแบบ
ค่ะ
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 ต่อต้านมากๆแล้วแบบ
อืม
คุณแม่ก็เซลล์มาก
อืม
ค่ะ
ก็พกมือตบไปใส่เสื้อพันธมิตรไป
ค่ะ <laughs> ค่ะ แล้ว แล้วน้องเต้มาอยู่ที่นี่อยู่หอ
ผมอยู่หอครับตอนแรกอยู่ที่บ้านของญาติแต่ว่าตอนนี้คือมันไกลที่เราอยู่ด้วยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มันลำบากในการเดินทาง
แล้วติดตามการชุมนุมยังไงคะ เมื่อกี้ตุ๋งติ๋งผ่านเน็ต ดูเว็บไซต์
คือ
Manager แล้วของเต้ล่ะคะ
ของผมเองของผมเองถ้าเกิดเป็นช่วงของคุณทักษิณเนี่ยก็จะมาบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พักหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมมาทุกวันเลย
ค่ะ อ๋
อ๋อ
อ๋อ
มามามายังไงใครชวนมาใคร
อค่ะ
ก็จริงๆผมคือคุณแม่สนับสนุนอยู่แล้วครับแล้ว
ชักนำ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางบ้านก็ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเดินทาง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าอยากมาก็คุณแม่ออกค่าใช้จ่ายให้แล้วก็ทางพี่น้องแล้ว
การเงิน
อืม
ก็ช่วย
ค่ะแต่ถ้าไปที่อื่น
อ๋อมาคนเดียวหรือ
คนเดียว
นี่แม่ไม่ให้นะ
ใช่
แต่ถ้ามาชุมนุมนะ แม่ให้
เต็ม
แล้วอย่างนี้
ผมก็
ที่
มีการชวนเพื่อนๆมาด้วยหรือเปล่าคะ
เออ
คือถามว่าชวนไหมผมก็ชวนครับแต่ว่าคือเพื่อนๆจะจะแตกต่างจากผมตรงที่ว่าคืออย่างเราเองเนี่ยคือพ่อแม่เป็นคนสนับสนุนให้มาแต่ว่าบางคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขากลัวเหตุการณ์หรืออย่างตั้งแต่วันที่เจ็ดเนี่ยก็เริ่มแบบ
อืม
น้อยลงไปเพราะว่าเขาก็กลัวมากขึ้น
ค่ะ
เด็กๆน้อยลง
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมพ่อแม่ห้ามแล้วน้องตุ๋งติ่งนี่มาชุมนุมนี่เริ่มต้นนี่มากับใครคะ
ค่ะ
คนเดียวค่ะ
อุ้ยสาวน้อยตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยนะคะ
อะไรอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
มาคนเดียวเลยขึ้น
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้หนูลุกออกจากหอพักมาที่นี่
ก็คือก็คือวันนั้นไป
ที่บอกเห็นตำรวจ เห็นนปก
เอ่อ ไปไปไปเรียนนะคะตามปกติ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกคือหลังคือคืนนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ว่านปกบุกมาตีพันธมิตรนะคะ
ค่ะมาบุก
ก็รู้สึกว่ารับไม่ได้คือว่าต้องออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คือแบบได้ยินคุณยายคนหนึ่งพูดแบบว่าเออทุกวันเนี้ยที่คุณยายเขาออกมาทำก็เพื่อแบบไม่รู้ว่ายายอ่ะจะตายเมื่อไหร่
ค่ะ
ยายก็ทำให้รุ่นต่อๆไปรุ่นลูกรุ่นหลานที่อยู่กันต่อไปเนี่ย
อืม
ทำให้ทำให้แบบจะได้รับสิ่งดีๆไม่ต้องมาอยู่กับคนขายชาติหรือแบบมารับข้อมูลเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
ริ้วล้อของทักษิณอะไรแบบนี้
ประโยคจากคุณยายนั้นทำให้โดน
ก็เลยแบบว่าใช่แบบมันพอมาพอยิ่งมาพอมาปุ๊บก็เห็นแบบ
ค่ะ
คุณยายเป็นคนแบบเดินสั่นนะคะ
ค่ะ
สั่นแบบเดินจนไม่ไหวแล้วแบบว่า
ค่ะ มาเห็นภาพจริงเลย
ค่ะ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้นจะจะเป็นแบบเราจะจะจะนั่งกันที่จะเป็นไม้กระดาน
ค่ะ ค่ะเป็น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฝนฝนใช่ฝนฝนตกก็จะเป็นน้ำขังอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุณยายก็ต้องเดินก็แบบจับให้คุณยายจับจับเดิน
พาเลตพาเลตค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปอะไรเงี้ยแบบรู้สึกนะแบบเรายังแบบอายุแค่นี้เลยอ่ะคุณยายเขาอาจจะมาอาจจะเป็นลมหัวใจ
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะใจวายช็อกตายอะไรอย่างเงี้ย
เออมีคนหนึ่งหัวใจวาย
ค่ะ
ใช่
ใช่
ตาย
ใช่
ใช่เหตุผลน้องตุงติงอะคล้ายๆกับของพี่พริก
ทำเนียบแล้ว
พี่พริกดาราพี่พริกบอกว่าพี่พริกเนี่ยธรรมดาก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรกันบ้าน
อืม
เห็นคุณแม่อารมณ์
การเมืองหรอกแต่ดู เอส ที วี แล้วก็ที่สำคัญบังเอิญวันนั้นเห็นคุณแม่อารมณ์ปลาใส
ค่ะ
แล้วคุณแม่อารมณ์อ่ะท่านสูงวัยด้วยแล้วเสียงท่านที่เป็นอย่างนั้นเพราะท่านเป็นมะเร็งและฉายแสงใช่ไหมคะเออก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าคนแก่อะแล้วป่วยขนาดนี้เป็นมะเร็งอ่ะยังขึ้นเวทียังรักชาติยังกู้ชาติเฮ้ยแล้วเราอ่ะ
ใช่เป็นมะเร็งด้วย
อืม
แล้วเราอ่ะยังวัยรุ่นยังสดชื่นแจ่มใสเพราะนั้นเราต้องใช้พลังของเราให้เป็นประโยชน์
พริก
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยสองคนนี้ยังรู้พริกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ใช
ค่ะ
พริก่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ใช่
อยู่ดีๆที่หอมันเปิดเปิดรีโมท
กดกดกด
ไปเปิด
กด
กดไป
กูกดไปดูแล้ว
ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วกดเฮ้ยประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย
เจอ
เออ
แล้วก็กดแล้วยังไง
เง่งแล้วเห็นคุณแม่อารมณ์ค่ะ
กดกดไปดูช่องอื่นช่องอื่นก็ยังเป็นเกมโชว์เป็นอะไรเหมือนเดิมพริกก็กดกลับมาอีกแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเปิดประตูค้างไว้แล้วเงี่ยหูฟังนั่นแหละ
พี่น้องเราได้ยินเสียงแห้งๆของคุณแม่พี่น้องคะอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยใครอะแล้วเขาก็เขาก็ลองฟัง
วินาทีที่ทำให้ให้น้องพริกออกมา อืม อะไรเนี่ยมีชุมนุมอย่างนี้ด้วยเหรอก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยมา
ค่ะนั่นนะฮะเป็นจุดเริ่ม
อืม ตอนนี้พริกหาจานดาวเทียมบริจาค
ขายได้เป็นล้านๆแล้ว
ได้